ตั้ง sequence Anamorphic บน Premiere ให้เลยวะตั้ง sequence Anamorphic บน Premiere Pro ตั้งยังไงไปดูกันครับ ไม่มีอะไรยากเลยครับ เพราะอาจารย์แซมฟอร์ดแกได้บอกไว้แล้วว่า What is this? This is a book.
Da da da. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la.
สวัสดีครับ ผมเบลจาก nontananfilmmaker นะครับผมก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องของผมด้วยครับ ที่ The Bell Channel นะครับ ฝากด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้ง sequence นะครับ Anamorphic บน Premiere Pro ตั้งยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม โอเคครับ เรามาดูขั้นตอนแรกกันก่อนนะครับผมเปิดโปรแกรม Premiere Pro ขึ้นมานะครับผมหลังจากนั้นเราก็โยน footage ลงไปในโปรแกรมเลยนะครับผมในที่นี้นะครับผมจะถ่ายมา 2 ไฟล์นะครับผมในอัตราส่วน 16 ต่อ 9 ปกตินะครับผมแล้วก็อีกอันนึงถ่ายในโหมดของ Anamorphic ในกล้องของ Panasonic 4 ต่อ 3 นั่นเองนะครับผมในการยืดขนาดไปสู่ขนาดที่ถูกต้องนะครับผมทีนี้เรามาดูกันที่คลิปที่ผมถ่ายด้วย 16 ต่อ 9 กันก่อนนะครับผมเราทำการคลิกขวานะครับผมที่ footage ตัวนั้นนะครับ แล้วก็ไปที่ Modify ครับ Interpret Footage นะครับผมแล้วก็ไปดูที่ Pixel Aspect Ratio นะครับผม Conform to ติ๊กตรงนี้นะครับ Conform to นะครับผมแล้วก็เลือกนะครับว่าเราใช้ Projector Lens ตัวไหนนะครับในการถ่ายคลิปคลิปนั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมใช้ 1.33x นั่นเองนะครับผมผมก็จะตั้งเป็น HD Anamorphic 1080 1.33x นะครับผมมันจะมีให้เราเลือกนะครับ จะเป็น 2x 1.5x อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมใช้ 1.33x ทำการกดโอเค หลังจากนั้นนะครับผม และเราก็สร้าง sequence ขึ้นมา และจับ footage โยนลงไปในไทม์ไลน์นะครับ กด Change Sequence Setting นี่เพียงเท่านี้ครับ ก็จะเป็นอัตราส่วน ขนาดที่ถูกต้องแล้วนะครับผม ของ Anamorphic นั่นเอง ส่วนอีกคลิปหนึ่งนะครับทำเหมือนกันนะครับผม อันนี้ผมถ่ายในอัตราส่วน 4 ต่อ 3 โหมด Anamorphic ที่อยู่ในกล้องของ Panasonic นะครับผม กด Modify Interpret Footage เหมือนกันเลยครับผม แล้วก็ไปที่ Conform to นะครับใน Pixel Aspect Ratio นะครับผม กด Conform to ผมใช้ Projector Anamorphic Lens ตัวเดียวกันนะครับ ก็คือ 1.33x เหมือนกัน เราทำการกดเลือกนะครับผม แล้วกดโอเค แล้วลองสร้าง sequence ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับผม แล้วก็โยน footage ลงไปปุ๊บ กด Change Sequence Setting นั่นเองนะครับ นี่เพียงเท่านี้ เราก็ได้ภาพแล้วนะครับผมภาพมันจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นอัตราส่วน 16 ต่อ 9 ปกติเลยครับก็ประมาณนี้นะครับผมของ Sony นะครับผมที่ไม่มีโหมด 4:3 ใน กล้องนะครับผม ก็จะทำเหมือนกับ sequence นี้นะครับผมก็ถ่ายมาปกตินะครับเราค่อยมายืดในโปรแกรม Premiere นะครับก็จะได้เป็นอัตราส่วนนี้ แต่ถ้าถามว่า ทำไมถ่าย 1.33x แล้ว ถ่ายโหมด 4:3 Anamorphic แล้วภาพเป็นแบบนี้อัตราส่วน 16:9 นะครับเราค่อยมาดูกันคลิปหน้านะครับผมว่าเพราะอะไรนะครับผม แล้วก็ หลายคนถามว่า 1.33x 2x 1.5x มันมีความแตกต่าง อะไรกันยังไง เราสามารถเข้าไปดูคลิปของคนอื่นได้นะครับผม เพราะว่าคนอื่นอาจจะอธิบายดีกว่าผม เพราะว่าผม ทำได้เท่านี้ครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ กดติดตามแล้วกดดูผมมาจนจบคลิปนะครับผม ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องของผมนะครับ The Bell Chanel นั่นเองนะครับผม แล้วก็ถ้าอนาคตข้างหน้าผมมียอดรายได้จาก YouTube ผมจะไม่ลืมพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่คอยติดตามผมมานะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมฝากด้วยนะครับช่องน้องใหม่ The Bell Channel ครับและวันนี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ